ดีเจแมน พัฒนพล เคลื่อนไหวแล้วหลังถูก ดีเอสไอ ออกหมายเรียก ยังคงถูกจับตามองอย่างต่อเนื่องสำหรับกรณีที่ ดีเอสไอ ประชุมสรุปคดี forex3d ทยอยออกหมายเรียกผู้ต้องหา สิบหก คน เข้ามารับทราบข้อกล่าวหา โดยในรายชื่อมีคนในวงการบันเทิงอยู่ด้วย ซึ่งหนึ่งในนั้นมีชื่อดีเจแมน พัฒนพล และใบเตยสุธีวัน ที่ถูกเรียกเดินทางเข้ามารับทราบข้อกล่าวหา สาม ข้อหาหลักในวันที่ สิบห้า กันยายนนี้ คือ หนึ่ง ร่วมกันกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชน สอง ร่วมกันฉ้อโกงประชาชน และ สาม พรบคอมพิวเตอร์ โดยล่าสุดดีเจแมนได้ออกมาเคลื่อนไหวแล้ว โดยการโพสต์ภาพใน ไอ จี Story ซึ่งภาพแรกเป็นภาพที่คุณพ่อดีเจแมนเข้าโรงพยาบาล โดยมีหลานสาวน้องเวทมนต์คอยให้กำลังใจอยู่ข้างๆ ส่วนภาพที่สองเป็นภาพน้องเวทมนต์พร้อมเพลงให้ใจไป และอีกภาพเป็นพระเครื่อง